การงานอาชีพ
สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มทำมะม่วงแช่อิ่ม เรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ มะม่วงแก้วขมิ้น ต่อไปก็เป็นเกลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย สองร้อย กรัม น้ำสำหรับดองเค็มและน้ำสำหรับแช่อิ่มอย่างละหนึ่งลิตร สำหรับอันสุดท้าย น้ำปูนใส ห้าร้อย มิลลิลิตร ขั้นตอนแรกเรานำมะม่วงที่เราเตรียมไว้ล้างทำความสะอาดเช็ดเช็ดแห้งให้เรียบร้อยเสร็จแล้วทำการปอกเปลือกโดยใช้มีดปอกสองคมหลังจากเราทำการปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ทำการหั่นมะม่วง ออกเป็นสอง สองชิ้น เสร็จแล้วก็หั่นตามยาวนะคะ ให้ได้สี่ชิ้นใหญ่ๆ แช่ในน้ำปูนใส เพื่อให้เวลาเราดองเค็ม จะทำให้เนื้อมะม่วงเนี่ยมีความกรอบแช่น้ำปูนใสเป็นระยะเวลา สามสิบ นาที หลังจากที่เราเตรียมมะม่วงเป็นชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเตรียมน้ำดอง เพื่อทำการดองมะม่วง โดยการตั้งน้ำปริมาณ หนึ่ง ลิตร ให้เดือด เสร็จแล้วเราจะนำเกลือ น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ลงไปละลาย คนจนเกลือละลาย สารละลายจะเป็นสีใสๆเมื่อเกลือละลายหมดแล้ว เราจะทำการกรอง โดยใช้ตะแกรงกรองเพื่อเอาสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่ออก เสร็จแล้วเราจะนำมะม่วงที่เราเตรียมไว้เรียงใส่ภาชนะเสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำเกลือที่เราเตรียมไว้เทใส่ ทำการปิดฝาดองไว้เป็นระยะเวลาห้าวัน หลังจากเราทำการดองมะม่วงเป็นระยะเวลาห้าวัน จะได้มะม่วงลักษณะหน้าตาออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำการเตรียมน้ำเชื่อมเพื่อทำการแช่อิ่ม โดยทำการตั้งน้ำปริมาณหนึ่งลิตรให้เดือด เสร็จแล้วเติมน้ำตาลปริมาณสองร้อยกรัมลงไป คนให้ละลาย พอน้ำเชื่อมละลายหมดแล้ว เราทำการกรอง ผ่านตะแกรง เสร็จแล้วเรามาทำการกรอง น้ำที่ใช้ทำการดองเค็มออก เทน้ำออกจากขวดให้หมด เสร็จแล้วเติมน้ำเชื่อมลงไป เติมน้ำเชื่อมขณะร้อนนะคะ เพื่อยับยั้งการเจริญของเชื้อจุลินทรีย์ เพราะว่าถ้ามีเชื้อจุลินทรีย์หลงหลงเหลืออยู่จะทำให้ตัวของมะม่วงของเราเน่าได้ ทำการแช่อิ่มในน้ำเชื่อมเป็นระยะเวลาสามวัน หลังจากนั้นก็รับประทานได้